โอเคผมกลับสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ในช่อง iNoMe นะครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการทำแสงรอบตัวนะครับ โดยใช้ Saber นะครับ ก็ปลั๊กอินนี้นะครับ เป็นปลั๊กอินฟรีนะครับที่ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างเลยนะครับ อย่างแรกนะครับ กดไปที่ New Composition ก่อนนะครับ Custom นะครับ Saber นะครับ อันนี้ก็แล้วแต่นะครับ จะตั้งตามผมหรือเปล่า Custom ก็อันนี้ปรับตามผมเลยนะครับ ปกติก็จะเป็น สิบ นะครับ ถ้าคนที่ใช้แบบแบบงานขายงานอะไรอย่างเงี้ยจะเป็น สิบ วินะครับ โอเค อันนี้เป็นพื้นหลังนะครับ background color นะครับ ก็สามารถเลือกได้นะครับ จะเป็นอะไรก็ปกติ basic เลยจะเป็นใช้เป็นสีดำนะครับ โอเคไป โอเคครับ ต่อไปนะครับ กดมาคลิกขวาตรงช่องว่างๆตรงนี้นะครับ กด import เข้ามาไฟล์นะครับ แล้วก็มาเลือกรูปที่คุณตัดพื้นหลังแล้วนะครับ โอเค import เข้ามานะครับ แล้วก็ดึงรูปที่คุณตัดพื้นหลังมาไว้ตรงนี้นะครับปุ๊บ มันจะได้เส้นมาแบบนี้นะครับ นี่เห็นปะโอเค ปรับขนาดนะครับโดยการคลิกหนึ่งคลิกหนึ่งนี้นะครับ โอเค แล้วก็ลากมานะครับ แล้วก็กด shift นะครับ เพื่อความตรงนะ นี่เดี๋ยวเราจะได้เป็นโลโก้เอ้ย ต้อง <laughs> ห้ามปล่อย shift ก่อน ห้ามปล่อย shift ก่อน โอเค ต้องปล่อย ต้องปล่อยเมาส์ก่อน โอเค ดี ปล่อยเมาส์ ปล่อย shift โอเค นะครับ อย่างต่อไปนะครับ ผมให้ทุกคนกดตรงนี้นะครับผม แล้วก็กดมาตรง layer นะครับ แล้วก็กดมาตรง Auto Touch นะครับ ตรงนี้นะครับ กดตั้งค่าตามผมนะครับ กดโอเคนะครับ เราได้เส้น mask นะครับ สีฟ้ามาแล้วแต่ทุกคนนะครับ ไม่ต้องสีมันเป็นสีเลยนะครับผมเรามันไม่เกี่ยวนะครับ อยู่แล้วนะครับ อย่างแรกนะ อย่างต่อไปนะครับ ผมกดตรงนี้นะครับ ที่ช่องว่างนี้นะครับ ผมกด new solid นะครับ กด saber นะครับ เราจะตั้งชื่ออะไรก็ได้นะครับ จะตั้งชื่อเป็นแบบยายกินลำไยอะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับผม โอเค setting ตามผมนะครับ กดโอเคไป เราได้แบบหน้าตาโล่งๆมานะครับ ต่อไปนะครับ กดไปกดที่ Effect นะครับ ถ้าใครยังไม่ลง Saber นะครับ มันจะไม่อยู่ข้างบนนี้นะครับ หรือว่าใครยังไม่เคยใช้ มันจะไม่อยู่ข้างบนนะครับ มันอยู่ตรง มันจะอยู่ตรง Video Copilot ตรงนี้นะครับ กด Saber โอเค กดเข้ามานะครับ หน้าจอจะเป็นหน้าจอสีฟ้าแบบนี้เลยนะครับ กดตรงนี้นะครับ ปั๊บ ปั๊บ เปลี่ยนเป็น Layer Mask Mask นะครับ โอเค Mask พ่อมึงฮะ Layer Mask นะครับผม โอเคครับ ต่อไปนะครับ ให้ทุกคนนะครับ มากดตรง Layer ตรงนี้นะครับ ที่มันเป็น Mask นะครับ กด M นะครับ มันจะได้ อ่า Layer Mask ตรงนี้มานะครับ Mask ตรงนี้หนึ่งอันนะครับ กด Ctrl C นะครับ Ctrl V มาวางตรงนี้นะครับ กด Layer ตรงนี้นะครับ แล้วก็มา Ctrl V ตรงนี้ ปั๊บ เราก็จะได้แบบโปรไฟล์แบบนี้นะครับ ผมจะสอนวิธีกันเลยนะครับ ถ้ามันแสงสว่างแบบนี้ให้ทุกคนนะครับ เปิดแบบนี้นะครับ แล้วก็กดมาประมาณสักศูนย์ก็ได้ หรือว่า หรือเอาง่ายๆนะ ก็แบบนี้ไปตรงนะ ก็ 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 ก็ปรับเป็นสิบแบบนี้ใช่ปะกดปุ๊บ ไม่ใช่สิ แบบไหน เออ ช่างมันครับคนดู แบบนี้ก็ได้ครับ ปรับเป็นศูนย์อย่างนี้ก็ได้ กด normal นะครับ เปลี่ยน normal เป็น add นะครับ ส่วนใครไม่มีนะครับ ให้ผม ให้ ให้มากดตรงนี้นะครับ นี่เห็นปะ ปรับเป็น add นะครับ เพื่อให้เห็นเห็นภาพพื้นหลังของเรา เห็นเฮียอะไรก็กูเป็นเฮียอะไรวะเนี่ย โอเคครับ กดนี่นะครับ กดอ่าเขาเรียกว่านะ shift นะครับ กด shift ด้วยนะครับ เพื่อความตรงนะครับ เหมือนเดิมนะครับ shift ไม่ตรงนี้แหละ โอเค ปล่อยเมาส์ก่อนนะครับ เราจะได้ตัวแบบนี้ครับต่อไปนะครับ ให้คุณแบบทำการปรับให้แบบมันเข้ากันเลยครับ ผมไม่ค่อยเก่งเรื่องปรับอะไรไม่เข้ากันนะ เออ ได้นะ ยังไกลกูเยอะ ประมาณนี้ป่ะปึ๊บ ไม่ใช่เลย โอเคครับคุณดูเป็นว่ามันเท่าแล้วกันนะ เชื่อปรับมานานเหงื่อแตกกันนะ ผมไม่รู้ว่าผมไปทำโลโก้อะไรหรือเปล่านะครับ ปรับมันเท่าเลยนะครับ โอเคนะครับ ปรับตรงนี้นะครับ เป็น ประมาณสักยี่สิบนะครับ เพราะว่า layer เนี่ยเราจะเป็น layer test ก่อนนะครับ มาตรง hot นะครับ อันนี้ผมชอบสุดละ hot นะครับ นี่ไฟแรง ปรับเป็นยี่สิบนะครับ ปรับเบาบาง เบาบาง แบบเบาๆ basic basic อะไรอย่างเงี้ยนะครับ อย่างต่อไปนะครับ ผมกดตรงนี้นะครับ กด Ctrl D นะครับ ดูพี่เขียนออกมานะครับ มันจะแบบแสงมันจะแน่นขึ้นนะครับ แต่อันนี้เราไม่ใช้นะครับ ดึงมาอันสุดท้ายเลยนะครับ ปึ๊บ กดตรงนี้นะครับ N offset นะครับ กดปั๊บ โอเค แล้วก็เลื่อนมาสุดท้ายนี้ ปึ๊บ ปรับเป็นศูนย์ ปั๊บ ปั๊บ กด Ultimate อันนี้นะครับ ปึ๊บ กดตรงนี้นะ โอเค เลื่อนมาตรงนี้ จะเจอตรงนี้นะครับ Saber Effect Saber ตรงนี้นะครับ เปลี่ยนเป็น Time ดอกจัน ประมาณสัก สองร้อย เลยดีกว่า โอเค เลื่อนเข้ามาตรงนี้นะครับ ปิดปุ๊บ เพื่อความสวยงามนะครับ ปรับตรงนี้นะครับ เพื่อมันจะได้แบบ ไม่ต้องแบบกระตุกนะครับ ตอนที่เราดู นี่ ตรงนี้จะเห็นไฟตรงนี้วิ่งปะ โอเค มาเปลี่ยนตรงนี้นะครับ เป็น กดอันนี้ของเรานะ ปุ๊บ เปลี่ยนเป็น สัก สามห้า ปุ๊บ มันจะชัดขึ้น รอดู ปุ๊บ เห็นปะ อ่า มันจะชัดขึ้นนะครับ ไม่ดีกว่า ผมเปิดเป็นนี่ดีกว่า แล้วก็ให้คนดูดูเลย เดี๋ยวเรารอมันแบบ render ก่อนนะครับ โอเค มา เนี่ยเห็นปะ แม่ง มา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  ปึ๊บ ปึ๊บนะครับ เนี่ยไอ้ไฟจะวิ่งรอบตัวอย่างเงี้ยนะครับ อืม มันจะดูแบบสวยนะครับ นี่ โอเค เป็นประมาณนี้นะครับ แสงแบบรอบตัวนะครับ ไม่ต้องไม่ต้องเป็นต้องไปจ้างเขานะครับ ถ้าคุณมีคอมแล้วก็มีเอ่อ After Effects นะครับ สองพันยี่สิบ หรือว่าเปิดเวอร์ชันอื่นได้นะครับ ก็มี Saber นะครับ คุณก็สามารถสร้างได้เลยนะครับ ผมก็ง่ายๆครับ ส่วนที่แบบ ที่มัน advance กว่านี้นะครับ ก็ต้องไปศึกษาเอาเองนะครับผม เพราะว่าผมก็เพิ่ง ใช้ ตัว After Effects เหมือนกันนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ
ชีวิตคนเรามันก็ไม่มีอะไรที่มันแน่นอนหรอกเหมือนที่เธอบอกไม่ไปแต่ว่าสุดท้ายเธอนั้นก็ไปก่อนเพราะชีคนนั้นบอกว่าเรื่องของเรามันคงต้องพอ